องคมนตรีประธานในพิธีเปิดการนำคู่มือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ภายใต้การนำระบบวันแพลนมาสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตพื้นที่ภาคเหนือ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมแชงกรีลาเชียงใหม่ ตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเป็นประธานเปิดงานการนำคู่มือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ภายใต้การนำระบบวันแพลนมาสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมในพิธีดังกล่าวพร้อมด้วยเลขาธิการกปรและผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมในพิธีด้วย การจัดทำคู่มือการบริหารจัดการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ด้วยกระบวนการวันแพลน เพื่อแจกจ่ายให้คณะกรรมการประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัด และคณะทำงานประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องใช้เป็นแนวทางการดำเนินงานเพื่อการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่ยิ่งขึ้น ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกปรพร้อมทั้งพิจารณาหารือแนวทางการนำ